สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนฟิสิกส์นะครับในวันแรกของเราวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันในเรื่องของ กราฟการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ มาดูบทเรียนกันเลย กราฟการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับที่เราจะเจอกันในบทเรียนของเรามีอยู่3รูปแบบด้วยกันก็คือกราฟการกระจัดกับเวลานะครับ หรือกราฟ ST นะครับกราฟความเร็วกับเวลาหรือ VT แล้วก็กราฟความเร่งกับเวลาหรือ AT นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กราฟแต่ละตัวเราต้องมาดูก่อนว่าเวลาเราเจอกราฟสิ่งที่เราต้องดูมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือความชันของกราฟความชันของกราฟคืออะไรนะครับความชันของกราฟตัวนี้คือความโน้มเอียงของเส้นกราฟซึ่งเราสามารถหาได้จากการสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาบนตัวกราฟครับ ทีนี้สร้างขึ้นมายังไง เราเลือกจุด2จุดที่อยู่บนกราฟก่อนนะครับจากนั้นเราสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา ความสูงของสามเหลี่ยมเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือเดลต้า y นะครับความยาวฐานสามเหลี่ยมแทนด้วยสัญลักษณ์คือเดลต้า x เพราะฉะนั้นแล้วตัวความชัน เราสามารถหาได้จากเอาความสูงของสามเหลี่ยมหรือเดลต้า y นะครับหารด้วยความยาวฐานสามเหลี่ยมคือเดลต้า x นะครับ จับหารกันเลยเราก็จะได้ความชันของกราฟออกมาครับอันนี้คือตัวแปรตัวแรกที่เราจะต้องดูนะครับสิ่งที่2ที่เราจะต้องวิเคราะห์จากกราฟก็คือตัวพื้นที่ใต้กราฟนะครับพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้หมายถึงพื้นที่ ปิดล้อมนะครับพื้นที่ปิดล้อมระหว่าง เส้นกราฟ กับ แกน x นะครับ พื้นที่ปิดล้อมระหว่างเส้นกราฟกับแกน x อยู่บริเวณไหนเรามาดูตัวอย่างในรูปเลยครับเราจะเห็นได้ว่าเส้นกราฟตัวนี้ ลากอยู่ทั้งฝั่ง ที่เป็นบวก y ถูกไหมครับฝั่งด้านบนแกน x แล้วก็ฝั่งที่เป็นลบ y หรือฝั่งที่อยู่ด้านล่างแกน x นะครับ เอาฝั่งแรกก่อนฝั่งที่อยู่บนแกน x ก่อนนะครับเราก็เห็นได้ว่า ตรงนี้คือตัวเส้นกราฟถูกไหมครับตรงนี้คือตัวเส้นกราฟ แกน x อยู่นี่เพราะฉะนั้น พื้นที่ปิดล้อมก็จะกลายเป็นบริเวณสีน้ำเงินตัวนี้ นะครับ บริเวณสีน้ำเงินตัวนี้ ทีนี้สำหรับตัวเส้นกราฟที่อยู่ใต้แกน x เส้นกราฟคือเส้นนี้ไหมครับใต้แกน x ตัวนี้คือตัวแกน x ของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาตัวพื้นที่ใต้กราฟเราก็ต้องใช้พื้นที่ที่อยู่ระหว่างเส้น2เส้นนี้ไหมครับ ทีนี้เวลาเราหาพื้นที่ใต้กราฟเราก็จำเป็นจะต้องใช้สูตรหาพื้นที่ไหมครับซึ่งสูตรหาพื้นที่เราเรียนมาแล้วมีหลายสูตรเลยเช่นสูตรสามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ1/2คูณ ฐานคูณ สูงนั่นเองนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณ ยาวไหมครับ หรืออีกอันนึงที่ใช้บ่อยๆนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู1/2คูณ ผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณด้วย ความสูงหรืออาจจะเป็นระยะห่างระหว่างคู่ขนานก็ได้นะครับ ระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน อันนี้คือสูตรหาพื้นที่ที่เรามักจะใช้บ่อยๆเวลาเราวิเคราะห์กราฟครับเรามาวิเคราะห์กราฟอันแรกเลยนะครับกราฟการกระจัดกับเวลา เราจะเห็นได้ว่าการกระจัดกับเวลาเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ในรูปของ v เท่ากับ s ส่วน t ได้ถูกไหมครับ ทีนี้ เราจะเอาสูตรตัวนี้มาสัมพันธ์กับสิ่งที่เราจะวิเคราะห์จากกราฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่า แกน y ของเราคือตัวการกระจัดนะครับหรือตัวเดลต้า y ไหมครับ แกน x ของเราคือเวลาหรือเดลต้า x ดังนั้นถ้าเราเอาเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x เราก็จะได้เป็นการกระจัด s หารด้วยเวลาถูกไหมครับซึ่งมันก็คือตัวความชันนั่นเอง นะครับความชันนั่นเอง s ส่วน t กลายเป็นอะไรครับก็กลายเป็น ตัว v ความเร็วของเราถูกไหมครับนั่นแปลว่า ความชันของกราฟการกระจัดกับเวลาจะบ่งชี้ถึงความเร็วของวัตถุนะครับ ความชันเท่ากับความเร็ว ทีนี้ ตัว พื้นที่ใต้กราฟบอกอะไรเราไหมพื้นที่ใต้กราฟสังเกตว่าเราจะหาได้จากการเอา เดลต้า x กับเดลต้า y เอามาคูณกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคูณกันปุ๊บกลายเป็น s คูณกับ t ซึ่ง s คูณ t ตัวนี้เราไม่นิยามนะครับในทางฟิสิกส์เราไม่มีความหมายนะครับ ไม่มีความหมาย นั่นแปลว่ากราฟการกระจัดกับเวลาเราจะไม่ดูตัวพื้นที่ใต้กราฟนะครับเรากากบาททิ้งไปเลยเราไม่สนใจพื้นที่ใต้กราฟนะครับ สำหรับเครื่องหมายบวกลบ บวกลบตัวนี้คือแทน ทิศทางไหมครับทิศทางนั่นหมายความว่าถ้าการกระจัดของเราอยู่ฝั่งบวกแปลว่าวัตถุ อยู่ ทางด้าน ฝั่งบวกสมมุติว่าเราให้บวกตรงนี้คือแทนทาง ขวานะครับแล้วก็ลบคือแทนฝั่งซ้าย ดังนั้นถ้าเครื่องหมายบวกก็แปลว่าวัตถุอยู่ทางด้านขวาของจุดอ้างอิง นะครับ อยู่ทางด้านขวาจุดอ้างอิง ส่วนลบหมายความว่าอะไรลบตัวนี้แทนด้วยทิศทางคือทางซ้ายนั่นก็แปลว่าวัตถุจะอยู่ทาง ด้านซ้าย ของจุดอ้างอิง
3 2 1
ครับทีนี้เรามาดูที่กราฟความเร็วกับเวลาบ้างนะครับ ความเร็วกับเวลาเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ในรูปของ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับสัมพันธ์กับการกระจัดในรูปของ v เท่ากับ s ส่วน t หรือเราเขียนความสัมพันธ์ในรูปของความเร่งนะครับ a เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วย t หรือเขียนใหม่เป็นเดลต้า v ส่วน ด้วยเดลต้า t ก็ได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูซิว่าเราจะวิเคราะห์ยังไง ตัวความชัน ความชันเราหาได้จาก เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ซึ่ง y ในที่นี้ก็คือตัว ความเร็วถูกไหมครับแล้วก็ x ในที่นี้คือตัวเวลาดังนั้นความชันเราจะเขียนในรูปของ เดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า t ซึ่งมันก็คือตัวความเร่งนั่นเองไหมครับนั่นแปลว่าความชันของกราฟ vt ตัวนี้บ่งชี้ถึง ความ เร่ง นะครับ ทีนี้พื้นที่ใต้กราฟล่ะ พื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟของเราเป็นรูปอะไรนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับเราก็ใช้สูตรสามเหลี่ยมเลย1/2คูณฐานคูณสูงฐานก็คือตัวเดลต้า x สูงก็คือตัว เดลต้า y ซึ่ง x ของเราคือ เวลาถูกไหมครับ y ของเราคือ ความเร็ว เราเอาเวลาคูณความเร็วผลลัพธ์ได้อะไรครับ เราย้อนกลับไปดูที่สมการข้างบน ย้อนกลับไปดูที่ตัวสมการนี้เลยเราก็จะได้ว่า v คูณกับ t ของเราตัวนี้คือตัวการกระจัด s ถูกไหมครับนั่นแปลว่าพื้นที่ใต้กราฟของเราตัวนี้บ่งชี้ถึงตัวการกระจัดนั่นเอง นะครับ เครื่องหมายบวกลบเหมือนเดิมเราให้บวกตัวนี้แทนทิศไปทางขวาแล้วก็ลบแทนทิศไปทางด้านซ้าย ดังนั้นถ้าความเร็วของเรามีเครื่องหมายเป็นบวกแปลว่าวัตถุ กำลัง วิ่งไปทาง ขวา ถูกไหมครับหรือความเร็วมีทิศทางไปทางขวาถ้ามีเครื่องหมายลบก็แปลว่าวัตถุกำลัง วิ่งไปทางซ้าย ครับไปดูกราฟถัดไปคือกราฟความเร่งกับเวลาบ้างนะครับความเร่งกับเวลา เหมือนเดิมถ้าเราจะดูตัวความชัน ความชันหาจากเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ไหมครับ y ของเราในที่นี้คือ a แล้วก็ x ของเราในที่นี้คือ t ดังนั้น เราก็จะได้ว่าความชันเขียนในรูปของ a ส่วนด้วย t ซึ่งในทางฟิสิกส์แล้ว a ส่วน t ตัวนี้ไม่มีความหมายนะครับไม่มีความหมาย นั่นแปลว่ากราฟความเร่งกับเวลาเราจะไม่สนใจตัวความชันเรากากบาททิ้งได้เลยไม่สนใจนะครับ เราไปดูที่พื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟบ้างพื้นที่ใต้กราฟสมมติว่าเราสนใจช่วงนี้ ไหมครับพื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปสามเหลี่ยม1/2คูณฐานคูณสูงฐานของเราก็คือตัวเดลต้า x แล้วก็สูงคือตัวเดลต้า y ซึ่งเดลต้า x ของเราในที่นี้ก็คือตัวเดลต้า t ถูกไหมครับแล้วก็เดลต้า y ของเราคือ ตัว a ตัวความเร่ง a นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูสูตรของความเร่งความเร่งสูตรว่าอะไรเอ่ย a เท่ากับ v ลบ u หารด้วย เดลต้า t ถูกไหมครับความเร็วปลายลบด้วยความเร็วต้นหารด้วยเวลา ซึ่ง v ลบ u เขียนใหม่ก็คือตัว เดลต้า v หารด้วยเดลต้า t นะครับจับย้ายข้างสมการเราจะได้เดลต้า v หรือ v ลบ u ตัวนี้มีค่าเท่ากับ a คูณเดลต้า t ซึ่ง a คูณเดลต้า t มันก็คือตัว พื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง นะครับตัวพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองดังนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของกรณีกราฟการความเร่งกับเวลานะครับบ่งชี้ถึงตัว เดลต้า v ไหมครับหรือ v ลบ u นั่นเอง นะครับเรามาลองดูตัวอย่างการคำนวณบ้างนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเป็นกรณีของกราฟการกระจัดกับเวลานะครับ โจทย์บอกว่ารถยนต์เคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงนะครับเขียนกราฟการกระจัดกับเวลาได้ดังรูปกำหนดให้ทางขวามีเครื่องหมายบวกและทางซ้ายมีเครื่องหมายเป็นลบนะครับโจทย์ให้เริ่มเขียนเวกเตอร์แสดงตำแหน่งของรถยนต์ตลอดการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้น กราฟการกระจัดกับเวลา ครับการกระจัดกับเวลาสังเกตแกนกราฟดีๆ เราดูจากพิกัดบนกราฟก่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ การกระจัดมีค่าเท่าไหร่การกระจัด s มีค่าเท่ากับ -3 เมตรไหมครับ -3 เมตร เวลา 0 วินาที ตำแหน่งที่2นะครับสมมติเราเลือกตำแหน่งนี้เราก็จะเห็นได้ว่าณตำแหน่งนี้ การกระจัดพิกัด y มาอยู่ที่ 0 เมตรแล้วไหมครับที่เวลาคือ 2 วินาที นะครับ ทีนี้เราเลือกอีกหนึ่งจุดบนกราฟนะครับเราเลือกตำแหน่งพิกัด ที่จุดสีน้ำเงินตรงนี้เลยเราจะเห็นได้ว่าณตำแหน่งนี้การกระจัดของเรามีค่าเท่ากับบวก3 เมตรไหมครับอ่านตามกราฟเลยแล้วก็ที่เวลาเป็น 4 วินาทีครับเมื่อ เราเขียนพิกัดของวัตถุครบทั้ง 3 ตำแหน่งแล้วนะครับจากกราฟคราวนี้เรามาเขียนเวกเตอร์แสดงตำแหน่งของรถยนต์ตลอดการเคลื่อนที่บ้างเริ่มต้นเราจะเห็นได้ว่าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งพิกัดคือ -3 เมตร -3 เมตรแปลว่า วัตถุอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของจุดอ้างอิงถูกไหมครับ อยู่ที่ลบ3เมตรซ้ายมือของจุดอ้างอิงนะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลย ตำแหน่งที่1นะที่เวลา0วินาที ต่อมาที่เวลา2วินาทีมาอยู่ที่ตำแหน่ง0เมตรแล้วนะครับ0เมตรก็คือตำแหน่งนี้นั่นเอง จากนั้นที่4วินาทีไหมครับ4วินาทีมาอยู่ที่ตำแหน่งบวก3บวก3แปลว่าอยู่ทางด้านขวามือของจุดกำเนิดไหมครับบวก3เมตร ดังนั้นถ้าเราเขียนตัวเวกเตอร์แสดงการเคลื่อนที่ของรถยนต์ เราก็จะได้เวกเตอร์หน้าตาเป็นแบบนี้ครับลากจากลบ3เมตรไป0เมตรและจาก0เมตรไปบวก3เมตรนะครับในข้อย่อยที่2นะครับโจทย์ถามหาความเร็วของรถยนต์ในช่วง 2-4 วินาที นี้ครูลอกตัวเวกเตอร์การกระจัดจากข้อที่แล้วมานะครับ2วินาที แล้วก็4วินาที ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า ความเร็วหาจากอะไรเรามีสูตรอยู่ความเร็ว v เท่ากับ s ส่วนด้วย t ถูกไหมครับ v เท่ากับ s ส่วน t เราก็จะเห็นได้ว่า ตัว ระยะกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้จาก2วินาทีถึง4วินาทีดูจากแผนภาพก็คือวิ่งไปได้3เมตรนั่นเองถูกไหมครับเราก็แทนตัวนี้เลยด้วย3เมตรนะครับบวก3หารด้วยเวลา2วิไป4วิใช้เวลา2วินาทีไหมครับเราก็จะได้แล้วว่าความเร็วของวัตถุมีค่าเท่ากับบวก 1.5 เมตรต่อวินาที นะครับใส่ทั้งขนาดและทิศทางนะครับต่อมาในคำถามที่3โจทย์ถามต่อว่าอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตัวอัตราเร็วเฉลี่ยตัวนี้ คืออะไรความเร็วเฉลี่ยตัวนี้คือ ระยะทางทั้งหมดครูแทนด้วยตัว S all นะครับหารด้วยเวลา ตลอดการเคลื่อนที่นะครับในขณะที่ตัวความเร็วเฉลี่ยตัวนี้คล้ายๆกันแต่เราใช้เป็นตัวการกระจัดทั้งหมดครับหารด้วยเวลาทั้งหมด แทนด้วย S all หารด้วย T all เหมือนกันแต่มีเวกเตอร์นะครับ เราเริ่มหาเลยตัวความเร็วเฉลี่ย สัญลักษณ์คือตัว VAV เท่ากับ S all หารด้วย T all นะครับ ทีนี้การระยะทางต้องใช้ตลอดการเคลื่อนที่เราก็ดูเลยครับวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากตำแหน่งลบ3เมตรไปบวก3เมตรตัวระยะทางก็จะมีค่าเท่ากับ6เมตรนั่นเองถูกไหมครับเอาเฉพาะขนาดอย่างเดียวนะครับเวลา4วินาทีเราก็จะได้อัตราเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาทีนะครับ ไปที่ความเร็วเฉลี่ยบ้างความเร็วเฉลี่ยหาจากตัวการกระจัด ทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมด การกระจัดทั้งหมดเราก็จะเห็นได้ว่า นับจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเราลากเวกเตอร์การกระจัดเลยครับขนาดก็จะมีค่าเท่ากับบวก6เมตรถูกไหมครับหารด้วยเวลาคือ4วินาทีเราก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่ากับบวก 1.5 เมตรต่อวินาที เราจะเห็นได้ว่า 2 ปริมาณนี้คล้ายกันนะครับ แต่จุดต่างของเราก็คือตัวทิศทางครับ ตัวความเร็วเฉลี่ยเราจะต้องใส่ทิศทางเสมอนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกด้วยอย่าลืมครับ ไปที่ตัวอย่างที่2นะครับ กราฟความเร็วกับเวลาบ้างนะครับ ให้รถยนต์เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไปเขียนเป็นกราฟความเร็วกับเวลาดูแกนกราฟดีๆนะครับ ทางขวาให้มีเครื่องหมายเป็นบวก แล้วก็ทางซ้ายมีเครื่องหมายเป็นลบครับ คำถามแรกโจทย์ถามหาการกระจัดของรถยนต์นะครับในช่วง 0-2 วินาที แล้วก็ 2-4 วินาที ทีนี้การกระจัดหายังไงนะครับ การกระจัดหายังไง เราวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่าตัวการกระจัดเราดูจากอะไรครับ เราดูจากพื้นที่ใต้กราฟถูกไหมครับ พื้นที่ใต้กราฟ เพราะฉะนั้น 0-2 วินาทีเราใช้พื้นที่ชิ้นไหน ลองดูซิพื้นที่ตรงไหนเอ่ย หลายคนตอบได้แล้วนะครับ พื้นที่แรงเงาบริเวณนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การกระจัด S ในช่วง 0-2 วินาที หาได้จากพื้นที่สามเหลี่ยมถูกไหมครับ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เราก็เข้าสูตรเลย1/2คูณฐานคูณสูง ความยาวฐาน 2 หน่วยถูกไหมครับ แทนค่าเลย ความสูง 3 หน่วยถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าเครื่องหมายเป็นลบนะครับแทนด้วยลบ3เพราะฉะนั้นเราจะได้การกระจัดในช่วง 0-2 วินาทีมีค่าเท่ากับลบ3 เมตรนั่นเอง นะครับ ต่อมาการกระจัดในช่วง 2-4 วินาทีใช้พื้นที่ชิ้นไหนครับลองดูซิตรงไหนเอ่ย พื้นที่ชิ้นนี้นั่นเองไหมครับ จาก 2-4 วินาที เหมือนเดิมครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม1/2คูณฐานคูณสูง ความยาวฐานยังคงเป็น 2 หน่วยเหมือนเดิม ความสูง บวก 3 หน่วยถูกไหมครับ ใส่ค่าลงไป เพราะฉะนั้นเราจะได้การกระจัดในช่วง 2-4 วินาทีมีค่าเท่ากับบวก 3 เมตรครับ เหมือนเดิมนะครับ ระวังดีการกระจัดเป็นเวกเตอร์ เราต้องใส่ทิศทางให้เรียบร้อยนะครับ แทนด้วยเครื่องหมายบวกลบให้เรียบร้อย ข้อย่อยที่2ครับ โจทย์ให้เขียนเวกเตอร์แสดงตำแหน่งของรถยนต์ เราใช้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าการกระจัดในช่วง 0 ถึง 2 วินาที มีค่าเท่ากับลบ3 เมตรถูกไหมครับ แล้วก็การกระจัดในช่วง 2 ถึง 4 วินาที มีค่าเท่ากับบวก 3 เมตร นั่นหมายความว่าอะไร จากจุดเริ่มต้นอยู่ที่ 0 เมตรถูกไหมครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ไปทางด้านซ้ายมือ อยู่ที่ตำแหน่งลบ3 เมตรถูกไหมครับ จากนั้น อีก 2 วินาทีถัดมากลับทิศครับผมไปทางด้านขวา เราก็ลากเวกเตอร์ จากตำแหน่งนี้นะครับ จากที่ตำแหน่ง t เท่ากับ 2 วินาที ไปทางด้านขวามืออีก 3 เมตร เพราะฉะนั้นวัตถุก็จะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมคือ0เมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เวกเตอร์แสดงตำแหน่งของวัตถุของรถยนต์คันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ จาก0เมตรไปลบ3เมตรและจากลบ3เมตรกลับมาที่0เมตรเหมือนเดิมนะครับ ในข้อย่อยที่3โจทย์ถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยครับครูลอกเวกเตอร์จากที่เป็นคำตอบข้อที่แล้วมานะครับ เราหาอัตราเร็วเฉลี่ยเหมือนเดิมอัตราเร็วเฉลี่ยสูตรคือ ระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดไหมครับ ความเร็วเฉลี่ยคล้ายๆกันครับใช้การกระจัดทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดเรามาดูซิว่าผลลัพธ์จะเท่ากันเหมือนข้อที่แล้วไหมเรามาดูที่ความเร็วเฉลี่ยก่อนเลยนะครับความเร็วเฉลี่ย หาได้จากระยะทางทั้งหมดหารด้วย เวลาทั้งหมดนะครับระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ ระยะทางเอาตามเส้นทางจริงนะครับไปทางซ้าย3เมตรแล้วกลับมาทางขวาอีก3เมตรรวมแล้วระยะทางทั้งหมดเป็น6เมตรนั่นเองครับ เวลาคือ4วินาทีดังนั้นเราจะได้อัตราเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาที นะครับ ความเร็วเฉลี่ยล่ะความเร็วเฉลี่ยเป็นเวกเตอร์แล้วเราต้องใช้เป็นการกระจัดทั้งหมดหารด้วยเวลาทั้งหมดทีนี้การกระจัดทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะการกระจัดเราสนใจแค่ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนถูกไหมครับเริ่มต้นกับสุดท้ายอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยเพราะฉะนั้น การกระจัดทั้งหมดก็จะกลายเป็น0ครับพอการกระจัดทั้งหมดเป็น0ก็มีผลทำให้ความเร็วเฉลี่ยของเราก็ต้องเท่ากับ0ด้วยนะครับ ข้อย่อยสุดท้ายครับความเร่งหรือความหน่วงในช่วง 0-2 วินาทีและ 2-4 วินาทีมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราทราบแล้วว่าตัวความเร่งหรือความหน่วงตรงนี้หาได้จากความชันของกราฟถูกไหมครับความชันของกราฟซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความชันของกราฟตัวนี้มีความลาดเอียงเท่ากันตลอดทั้งเส้นนั่นแปลว่าความเร่งหรือความหน่วงตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากันตลอดทั้งหมดไหมครับตลอดการเคลื่อนที่เลย เราก็หาความชันของกราฟทั้งเส้นเลยสร้างสามเหลี่ยมรูปใหญ่ขึ้นมาครับ สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากรูปใหญ่ขึ้นมา ความสูงของสามเหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ ด้านล่างตรงนี้3หน่วยถูกไหมครับและด้านข้างบนอีก3หน่วยรวมกันก็เป็น6หน่วยนั่นเองความยาวฐานสามเหลี่ยมตัวนี้คือ4หน่วยเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวความชันนะครับเท่ากับ6ส่วนด้วย4หรือ 1.5 นั่นเองนั่นก็แปลว่าตัวความเร่ง A นะครับมีค่าเท่ากับบวก 1.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับคำนวณความชัน นะครับ ไปที่ตัวอย่างที่3ครับความเร่งกับเวลาบ้างนะครับ กราฟความเร่งกับเวลา โจทย์บอกว่ารถยนต์เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับมีความเร็วต้นบวก1เมตรต่อวินาทีตัวนี้ไฮไลท์ดีๆนะครับ โจทย์ให้ความเร็วต้นมาเป็นบวก1เมตรต่อวินาทีเขียนกราฟความเร่งกับเวลาได้ดังรูปกำหนดเครื่องหมายบวกลบนะครับเหมือนเดิมเลยบวกไปทางขวาแล้วก็ลบไปทางด้านซ้ายนะครับโจทย์ถามหาความเร็วรถยนต์เมื่อเวลาผ่านไป2และ4วินาที ทีนี้กราฟความเร่งกับเวลาเราสามารถหา การเปลี่ยนแปลงความเร็วได้จากตัวพื้นที่ใต้กราฟนั่นก็หมายความว่าเราจะได้พื้นที่ใต้กราฟเท่ากับ v ลบ u นั่นเอง ครับ v ลบ u นั่นเอง ทีนี้ที่2วินาทีกับ4วินาทีเราก็ต้องคำนวณพื้นที่ใต้กราฟมาถูกไหมครับคำนวณชิ้นแรกมาก่อนชิ้นนี้นะครับที่แรงเงา พื้นที่ใต้กราฟเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรคือ กว้างคูณยาวถูกไหมครับความกว้าง1หน่วยความยาว2หน่วยจับคูณเลยครับ1คูณ2ได้พื้นที่เท่ากับ2หน่วยไหมครับ2ตารางหน่วยนะครับ ต่อมาพื้นที่ชิ้นที่2ชิ้นล่างตรงนี้ ความกว้างลบ1หน่วยไหมครับความยาวตรงนี้คือ2หน่วยเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟเท่าไหร่ ลบ1คูณด้วย2ผลลัพธ์ได้ลบ2หน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณความเร็วครับที่2วินาทีเราก็ใช้พื้นที่แค่ ชิ้นที่1แค่ชิ้นเดียวไหมครับ2วินาที เราคำนวณมาแล้วพื้นที่ใต้กราฟคือบวก2ไหมครับ เท่ากับ v ลบ u v ตัวนี้คือตัวแปรที่เราจะหา u ความเร็วต้นโจทย์ให้มาแล้วอยู่ตรงนี้นั่นเองเราแทนค่าลงไปเลย1เมตรต่อวินาที นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ความเร็วที่เวลา2วินาทีตัวนี้มีค่าเท่ากับ3เมตรต่อวินาทีนั่นเองไหมครับทีนี้ถ้าเราจะคำนวณหาความเร็วที่เวลา4วินาทีเราก็ต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดเลยครับทั้งชิ้นที่1นะครับแล้วก็ ชิ้นที่2นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟก็จะกลายเป็นเอา2ชิ้นรวมกันเลยครับบวก2บวกกับลบ2เท่ากับ v ลบ u ความเร็วต้นตัวเดิมเลยครับบวก1เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าฝั่งซ้ายจับรวมกันกลายเป็น0ครับเท่ากับ v ลบ1เพราะฉะนั้นความเร็วที่เวลา4วินาทีก็จะมีค่าเท่ากับ1เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับใส่เครื่องหมายแสดงทิศทางให้เรียบร้อยนะครับทั้ง2อัน ไปที่ข้อย่อยถัดไปนะครับ โจทย์ให้เขียนกราฟความเร็วกับเวลาเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่า ความเร็วที่0วินาทีมีค่าเท่ากับ1เมตรต่อวินาทีนะครับความเร็วที่2วินาทีกับ4วินาทีเราคำนวณมาเมื่อสักครู่แล้วได้บวก3กับบวก1นะครับเราเขียนตัวกราฟเลย กราฟความเร็วกับเวลา เริ่มต้นอยู่ที่ บวก1ถูกไหมครับบวก1ต่อมาเวลาผ่านไป2วินาทีมาอยู่ที่บวก3ปึ๊บ บวก3นะครับ ต่อมาที่4วินาทีกลับมาที่บวก1ใหม่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้ตัวกราฟ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอากราฟตัวนี้ไปใช้คำนวณต่อในข้อถัดไปนะครับโจทย์ถามหาการกระจัดในช่วง0ถึง4วินาทีนะครับตัวกราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อเราแปลงกราฟจาก AT เป็น VT แล้วเราจะพบว่าตัวการกระจัดเราสามารถหาได้จาก ตัวพื้นที่ใต้กราฟ ของกราฟ VT ไหมครับที่เราสร้างขึ้นใหม่เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของเรา เป็นรูปห้าเหลี่ยมถูกไหมครับห้าเหลี่ยมคำนวณยากครูหั่นเป็น2ชิ้น เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ชิ้นซ้ายแล้วก็ชิ้นขวานะครับ คำนวณพื้นที่ใต้กราฟเลยครับ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานฝั่งซ้ายยาว1หน่วยฝั่งขวายาว3หน่วยรวมกันก็เป็น4หน่วยนะครับ ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานก็คือ2หน่วยเพราะฉะนั้นเราจะได้พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้เท่ากับบวก4นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับชิ้นที่2ก็คำนวณเหมือนกัน1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานด้านซ้าย3หน่วยแล้วก็ด้านขวาอีก1หน่วยเป็น4หน่วยครับ ระยะห่างระหว่างคู่ขนานก็เป็น2หน่วยถูกไหมครับ เราก็จะได้พื้นที่ชิ้นที่2ตัวนี้เป็น4เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราหาการกระจัดเราก็จับพื้นที่2ชิ้นบวกกันเลยครับ4บวก4ก็กลายเป็น8เมตรนั่นเอง ใส่ทิศทางให้เรียบร้อยนะครับบวก8เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ เวลาเราวิเคราะห์กราฟสิ่งที่เราจะดูนะครับเราจะดูความชันดูพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ซึ่งในแต่ละกราฟการแปลความหมายความชันและพื้นที่ใต้กราฟก็จะแตกต่างกันไปครับสำหรับกราฟการกระจัดกับเวลานะครับสิ่งที่เราสนใจมีแค่ตัวความชันอย่างเดียวนะครับความหมายของมันคือตัวความเร็วความชันแปลความหมายคือความเร็วนะครับส่วนเครื่องหมายบวกลบบนกราฟจะแสดงตำแหน่งของวัตถุเทียบกับจุดอ้างอิงถ้ามีเครื่องหมายเป็นบวกแปลว่าวัตถุอยู่ทางด้านขวามือเทียบกับจุดอ้างอิงนะครับ แต่ถ้าเครื่องหมายเป็นลบแปลว่าวัตถุอยู่ทางซ้ายมือเทียบกับจุดอ้างอิงครับต่อมากราฟความเร็วกับเวลานะครับกราฟความเร็วกับเวลาเราหาได้ทั้งพื้นที่ใต้กราฟแล้วก็ความชันครับพื้นที่ใต้กราฟก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวการกระจัดไหมครับแล้วก็ความชันหมายถึงตัวความเร่งนะครับอันนี้สำคัญ นะครับส่วนเครื่องหมายบวกลบจะแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุครับถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นก็หมายความว่าความเร็วมีเครื่องหมายเป็นบวกไหมครับถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายความเร็วก็จะมีเครื่องหมายเป็นลบครับส่วนกราฟสุดท้ายกราฟความเร่งกับเวลานะครับสิ่งที่เราดูมีแค่อย่างเดียวเองครับก็คือตัวพื้นที่ใต้กราฟนะครับซึ่งพื้นที่ใต้กราฟก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือเดลต้า v นั่นเองส่วนเครื่องหมายบวกลบบนกราฟก็แสดงให้เห็นถึงทิศของตัวแปร a นะครับถ้า a ตัวนี้มีเครื่องหมายเป็นบวกก็แสดงว่าความเร่งหรือความหน่วงของเรามีทิศทางไปทางด้านขวาแต่ถ้า a มีเครื่องหมายเป็นลบก็จะหมายความว่าความเร่งหรือความหน่วงของเรามีทิศทางไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองครับจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะครับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าในเรื่องของ สมการการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับทั้ง5สูตรว่าเราจะไปใช้แก้ปัญหาการเคลื่อนที่แนวตรงได้อย่างไรบ้างครับ เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ